สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องโรสลี่คนดีคนเดิมนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมวิญญาณลี้ลับนะของค่าย พี จี วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ ซื้อสามไม้เช่นเดิมนะคะอ่ะ ขออนุญาต อ่ะทำไมไม่มีเสียงเพื่อนๆ อ่าขอเพิ่มเสียงนิดหน่อยนะคะ โอเค ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลย ตารางการจ่ายนะ มีลักษณะประมาณนี้นะคะ free spin เป็นไฟน้ำแล้วก็ดินนะคะ ประมาณนี้ สี่ตัวเข้าหมุนฟรีซื้อได้นะคะ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ ซื้อ free spin ให้เพื่อนดูสามไม้นะคะอ่ะขออนุญาต กด ล้างหน้าไปก่อนนะคะ ขออนุญาตกดล้างหน้าไปก่อน ขออนุญาตกดล้างหน้าไปก่อนนะ โอเคเพื่อน โอเค ไม้แรกค่ะ ลุย เริ่มกันเลย สามไม้นั้นเพื่อนสามไม้เหมือนเดิมนะคะ เราจะมาทำคอนเทนต์ซื้อเกมที่ ซื้อได้สามไม้ คิดว่าสามไม้น่าจะพอดีนะสองไม้อาจจะแดกหรือว่าบางทีสี่ไม้อาจจะแดกนะ เราซื้อสามไม้น่าจะกลางๆนะกำลังกลางๆนะคะ คิดว่านะ อ่ารางวัลก้อนโตมาแล้วนะคะหกร้อยแปดสิบสี่บาท ไปกันต่อ อย่าเพิ่งหยุดนะ อย่าเพิ่งหยุดนะ อ่าลืมแจ้งนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้นะสี่ตัว ขี่ scatter หมุนฟรีสิบสองครั้งนะคะสำหรับเกมนี้นะ หมุนฟรีสิบสองครั้งนะคะสำหรับเกมนี้ อ่าแล้วก็กิมมิคของเกมนี้ก็คือ ตัวคูณนะ ถ้ามันไหลมันจะคูณกันไปเรื่อยๆนะคะ อย่างประมาณนี้อ่ะ mega มาแล้วนะสองพันนะไม่กรีนะคะ อ่ะขอแค่มันไหลต่อเนื่องกันนะคะ combo ต่อเนื่องกันนะ มันจ่ายพี่ๆแรงแน่นอนนะมันจ่ายพี่ๆหนักแน่นอนนะ ขอแค่มัน combo ต่อกันนะคะ ถ้าไม่ combo ต่อกันมันก็จ่ายตามน้ำมันเนาะ โอเค ไม้แรกนะคะ เราได้กำไรมาอยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาท อ่ะ ไม่เสียหายนะคะ ขออนุญาตลด bet เพื่อปัดหน้าประมาณห้าทีนะเพื่อนนะ ลด bet เพื่อปัดหน้าห้าที โอ้โห เนี่ย โอ้โห ช็อตอลังการประมาณนี้เลยนะคะ ตัวแพงนะเมื่อกี้นะ นี่ตัวแพงนะเพื่อนนะ เมื่อกี้ตัวแพงครับผม เออ ถ้าตัวแพงมาเยอะมันก็จะยิ่งคูณเยอะนะ ประมาณนี้เลย อ่ะ ไปค่ะ เราจะซื้อต่อกันไม้ที่สองเลยแล้วกัน อย่ารีรอ อย่ารอช้าลุย ไม้ที่สองค่ะ เริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มลุยครับผม สิบสองหมุนนะ สิบสองหมุนนะ ไม้นี้อาจจะไม่ให้นะเพื่อนนะ ถ้าตามเกมมานะ ไม้นี้อาจจะแป๊กนะ แล้วก็เรา มันก็จะให้เราไม้สุดท้ายนะคะ คิดว่านะ อาจจะไม่ได้ทุนคืนนะไม้นี้นะสำหรับไม้นี้นะคะ สำหรับไม้นี้นะ โอเค อีกสองทีค่ะ เหลืออีกสองทีเท่านั้น อะจึบ อะตึบ อย่างที่บอกเพื่อนๆไม้นี้มัน มันแดกเรานะ มันจะให้เราไม้ที่สามนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ เนี่ยกดก่อน กดไปก่อน อนุญาตกดไหลไปก่อนนะคะ เอิบ เอิบ อ่ะ ไม้ที่สาม ไม้สุดท้ายของเรา สิบสองหมุนค่ะ ลุย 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 หรือไม้นี้จะแดกเรานะ คอนเทนต์เราเหมือนเดิมนะเพื่อน ไม่เน้นกำไรนะ เน้นซื้อให้ดูนะ เน้นยอดวิว <laughs> ขอมันจ่ายแพงๆสักโป้งป้างเดียวก็พอแล้วนะ ไม้สุดท้ายปะเนี่ย โอเค ไม้สุดท้ายของเรานะ เฮ้ยพี่ เอ้ย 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 สี่พันมา ยังไง ดอกเมื่อกี้ดอกเดียวเห็นไหมเพื่อนบอกแล้วมันจะโป้งป้างนะ อ่ะ เราได้กำไรแล้วนะคะ หนึ่งพันกว่าบาทประมาณนี้ ฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับวิญญาณลี้ลับนะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ครบสามไม้แล้วขอไปซื้อเกมอื่นให้เพื่อนดูนะคะ สวัสดีค่ะ